ราคานี้นี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ขับ benz สองประตูไมล์แปดหมื่นสภาพเหมือนรถใหม่แบบนี้นะครับ E สามร้อย Coupe AMG สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า
คันนี้นะคุณป้อมเขา proud to present นะคุณผู้ชม
Complete Build Unit จากเยอรมันนะครับ เกิดที่เยอรมันเลยนะ แล้วก็มาแบบเนี้ย มาจากเยอรมันมาแบบเนี้ยขึ้นขึ้นเรือมาเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ ก็ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สาม E สามร้อย Coupe นะครับ AMG รถมือเดียวออกศูนย์แบบ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวเปิดตัวเลยนะครับสำหรับ E สามร้อย Coupe AMG W สองสามแปด รถมือเดียวไม่เคยมีอุบัติเหตุ เลขไมล์แท้ไม่เคยจมน้ำนะแปดหมื่นโลแท้ๆสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นตอนมือแรกนะครับ มือสองเหลือหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เหลือประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
ดูข้างในดูข้างใน
พลาดไม่ได้กับ E สามร้อย Coupe AMG นะครับ ไม่มีอะไรดังนะครับ นอกจากเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง Burmester นะครับ ที่อย่างเดียวที่ดังนะฮะ
พี่ป้อม
อย่างอื่นไม่ดังนะฮะ
นิดนึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีลูกค้ามาดูเขาบอกว่าเอ้ยรถเนี่ยปีอะไรนะสองพันสิบเจ็ด
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้ปีอะไรพี่ป้อม
ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ครับ
อ่ามันผ่านมากี่ปีละ
ก็ปีที่แปดแล้วฮะ
โอเครถแปดปีเนี่ยเขาบอกว่า
แปดหมื่นโล
ตีเฉลี่ยปีละหมื่นโลรู้แหละว่ารถพวกเนี้ยเขาไม่ได้ขับทุกวันหรอกนะคะดังนั้นเนี่ยไมล์มันเลยน้อยทีเนี้ยพอไมล์มัน
ครับ ครับ ครับ
แปดหมื่น โลเนี่ย
ครับ
คนก็สงสัยว่าพอผมซื้อไปอ่ะคุณป้อมผมต้องไปซ่อมอะไรอีกไหมผมต้องเผื่อค่าซ่อมอะไรไว้อีกไหมอ่ะให้พี่ป้อมมาเฉลย
ครับ โอ้คันนี้นี่ผมบอก ผมบอก ผมบอกทุกลูกค้าทุกท่านได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเติม มี มีตังเติมน้ำมันอย่างเดียวพอนะครับ มาดูประวัติศูนย์ได้นะครับ แล้วก็มีประวัติการ service มาแล้วเรียบร้อย
อ่ะ พี่ป้อมรถคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าใช่ไหม
ยางก็ใหม่ จาก หนึ่งแปดเก้า
ใช่อ่ะแล้วก็จะมีหลายท่านบอกว่ารถมือสองหลายที่ราคาเบากว่านี้
ครับ ครับ
อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณต้องเผื่อค่าซ่อมไว้ในอนาคตแต่รถคันนี้เป็นไงคะใช้งานได้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ไม่ต้องซ่อมครับใช่ครับเอาไปใช้ได้เลยครับ
ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นนี่ราคาดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
เข้ามาดู
ราคาเทียบเท่ากับรถไมล์แสนหลายคัน
ใช่แต่ของเราไม่เท่าไหร่
แปดหมื่นโล
ที่สำคัญ maintenance มาเรียบร้อยแล้ว
service ใหญ่มาแล้ว ใช่ครับ
ไม่ต้องเผื่ออะไรไว้ซ่อมแล้ว
ไม่ต้องเผื่อครับไม่ต้องเผื่อครับเอาไปใช้ได้เลย
ยางปีอะไรพี่ป้อมยางปีอะไร
ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อ่ะยางก็ยังใหม่นะคุณผู้ชมดังนั้นซื้อคันนี้ไปนะคะเอาไปใช้งานได้เลยค่ะไม่ต้อง
ใช่ครับ
maintenance อะไรแล้วเพราะเราทำให้หมดแล้วที่สำคัญสปาแล้ว
สปาแล้ว
ใช่เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะข้างในเนี่ยเป็นเบาะสี two-tone
ถูกต้อง
สีดำตัดกับสีแดงสวยๆ
ใช่ครับ
Limited Edition